สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ อยู่กับช่องคุณป้าขาเลาะที่สี่มุมเมืองอีกแล้วค่ะ วันนี้มาชม พามาชมทุเรียนแล้วก็ราคาที่ ร้านอานนท์นะคะ ร้านอานนท์ นี่อันนี้ของ VIP VIP พลัสสวย นะคะทุเรียนอานนท์ตลาดสี่มุมเมือง นี่ยกเข่ง เบอร์นี้ 142นะคะเขาขายยกเข่งนะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมจะซื้อราคา142เนี่ย ก็ต้องเหมาเข่งนี้นะคะหนึ่งเข่งค่ะ กี่กิโลก็ว่ากันไปนะคะ เขาแกะขายด้วย นะคะ อันนี้ก็เบอร์สวยอันนี้ก้านยาว ก้านยาวขายยังไงอะลูก
ได้ครับ ครับผม กันยาวครับ
ฮะ
ขายปิด
ขายเท่าไหร่
200ขายปิด250 บาทครับ
ขายปลีก250แล้วขายส่ง
ขายส่ง220 บาทครับ
220นะจ๊ะก้านยาวอันนี้ทุเรียนอะไรลูก
ครับผม อันนี้ภูมินีครับผม
พวงมณีขายเท่าไหร่อ่ะ
ราคาส่งเหรอ
น่า
ราคาส่ง190 บาทครับ
190 บาทพวงมณี
ถ้าปิดก็220เหมือนกัน
ปีก220นะพวงมณีนะร้านอานนท์นะคะคุณผู้ชม พาชมร้านหน่อยคุณ พนักงานต้อนรับดี
เบอร์นี้นะครับ
อันนี้เท่าไหร่ลูก
เบอร์นี้เบอร์ VIP
VIP
ราคาส่ง180 บาทครับผม
180 บาท
ขายปลีก200 บาทครับ
ขายปลีก200 บาท
มี170
170 170หมดนี่เหรอหรือทั้งหมดนี่170เลย
ครับผม
คือหมอนทอง
ครับผม
ถ้าขายปลีก โอ้นู่นมีแกะขายด้วย
ได้ครับ
มีแกะขายด้วย ไปทุเรียน ไปชมทุเรียนเนื้อทุเรียน บ้านเสียอานนท์ จ้ะอันนี้แกะอะไรขายลูก
หมอนทองลูกกระเจี๊ยบค่ะ
หมอนทอง นกกระจิบ อันนี้คือ
ลูกกระเจี๊ยบหมดเลยนะคะ
อันนี้นี่นกกระจิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้120 120หมอนทองอยู่ข้างบน250 230 400 บาท นี่คือแกะขายทุเรียนเนื้อทุเรียน เนื้อทุเรียน ร้านอานนท์ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะจ๊ะ ถ้าใครจะเอาทุเรียนไปขายก็ ทั้งปีทั้งส่งก็มีค่ะ แกะขายเป็นภูก็มีค่ะ ทุเรียนมีเยอะมากนี่แค่ต้นฤดูนะ นี่ ต้นฤดูเขาก็ยังเยอะขนาดนี้ แต่ถ้าพอเข้าสู่ฤดูเต็มๆนะตรงนี้นะโอ้โหเป็นภูเขาทุเรียนเลย เดี๋ยวคุณป้าก็จะพามาชมใหม่ นะคะ อันนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ๆขายยังไงอ่ะหนูโลเท่าไหร่อ่ะ
อย่าแล้วครับ240
ฮะ
140
140
ราคาส่งครับ
ราคาส่งนะ140ไซส์ใหญ่ ผู้บ่าวเยอะร้านอานนท์เนี่ย หนุ่มๆเพียบเลย ใครจะมาซื้อของก็มาซื้อแต่ทุเรียนนะอย่ามาซื้อหนุ่มๆกลับไปนะ
ครับได้ครับครับ
ขายเก่งขยันทุกคนเลยร้านนี้ มีมัดจำเข่งด้วยนะคุณผู้ชม เอาเข่งไปต้องมีมัดจำ นี่แหละค่ะทุเรียน แนะนำอยู่3ร้านใหญ่ๆนะคะ เจ้าใหญ่ๆในสี่มุมเมืองที่ขายส่งก็ ใครสนใจหาทุเรียนไปขายสี่มุมเมืองก็ลองเข้ามาดูนะคะร้านอานนท์ ขอบพระคุณที่รับชมพบกับคุณป้าขาเลาะ ใน EP ต่อไปในคลิปใหม่นะคะดูว่าจะพาไปเลาะชมทุเรียนที่ไหน อย่าลืมกด ติดตามให้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ต่อๆไปค่ะฝากไว้ติดตามเพจ Facebook ให้ด้วยนะ คุณป้าขาเลาะ519จ้า ขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ